ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูอุปกรณ์นะคะ ของเพิ่งมาวันนี้นะคะ วันนี้จะพามาดูอุปกรณ์นะคะ ว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะสำหรับใครที่รอหูกระเป๋าอยู่นะคะ วันนี้มาแล้วนะ แต่ว่า อาจจะผิดเพี้ยนไปนิดนึงนะคะ ใครที่รอหูบัว 60 เซนอยู่ รอบนี้จะมาเป็นหูแฟชั่น 60 เซนแทนนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็น 60 เซนแต่ว่าจะเป็นหูแฟชั่นนะคะ เดี๋ยวแจ้งราคาให้อีกทีหนึ่งนะคะ ราคาก็จะแพงกว่าหูบัว 60 เซนนะคะ จ้ะอันนี้ก็จะคู่ละประมาณ 80 บาท เดี๋ยวยังไงดูบิลอีกรอบนึง เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกรอบนะคะ เรามาดูโซนอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นดอกนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นดอกเล็ก มันจะมีดอกเล็ก ดอกกลาง ดอกใหญ่ ดอกจัมโบ้นะคะ อันนี้ทำไมมีแต่ดอกเล็กอะดอกกลางเราไปไหนหมด นะคะ นี่อันนี้จะเป็นดอกนะคะ ดอกเล็ก ตัวนี้จะเป็นดอกเล็กนะคะ ดอกละ2 บาท นะทุกคน ถุงนี้จะมีอยู่100 ดอกนะคะ หรือว่าใครจะเอาดอกหนึ่งสองดอกนี้ก็แจ้งได้นะคะ แบ่งขายค่ะ แบ่งได้ ถุงหนึ่งจะมีอยู่100 ดอกนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นดอกขนาดกลางค่ะ อันนี้ดอกใหญ่ อันนี้ดอกใหญ่นะทุกคน ดอกขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีดอกไซส์จัมโบ้ ดอกนี้จะเรียกว่าไซส์จัมโบ้นะคะ นี่ ดอกกลางไม่เห็น ดอกกลางก็มีนะทุกคน ดอกกลางก็จะเป็นแบบนี้แหละ จะใหญ่กว่านี้ อันนี้แต่อันนี้เป็นดอกเล็กนะ อันนี้เป็นดอกกลางนะคะ มีทั้งโทนสีทึบและสีหวานนะคะ สนใจเป็นสีไหนก็ลองทักกันมาดูได้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาสำหรับติดกระเป๋านะทุกคน อันนี้จะใช้เป็นกาวร้อนนะคะ เป็นปืนกาวนะคะ เป็นกาวแท่งในการติดนะคะ นี่เขาก็จะเป็นผ้าบางๆแบบนี้นะคะ ไม่ลอกนะคะ โดนน้ำได้นะคะ ไม่ลอกสีไม่อะไรนะคะนี่ ไม่ลอกไม่ขาดไม่อะไร โดนน้ำได้นะทุกคน
ดอกกลางอยู่ไหนหมด
ตัวนี้ ติดใช้กาวแท่งในการติดนะคะนี่ แล้วก็จะติดด้านหลังมันเหมือนเป็นผ้าสกรีนนะทุกคน ไม่ลอกนะคะ โดนน้ำได้ไม่ตกสีไม่อะไรค่ะ ใช้ได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตุ๊กตานะคะ มีหลายแบบนะคะ จะเป็นคิตตี้ผู้หญิงสวยหมีภูก็มีนะคะ มีหลายแบบนะคะ ผู้หญิงก็มีแบบหลายตัวนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีผู้คิตตี้ก็มีนะคะ ใครสนใจก็ลองทักกันมาดูนะคะ ขอย้ำช่องทางการติดต่อสั่งซื้อให้อีกทีนะคะ โทรติดต่อที่เบอร์โทร 0930532316 ได้เลยนะคะ 0930532316 นะคะ ช่องทางการติดต่อ add ไลน์ตามเบอร์นี้ก็ได้นะคะ add ไลน์ตามเบอร์ได้เลย อันนี้จะเป็นดอกขนาดกลางนะทุกคน แต่ว่าคิดว่าดอกกลางน่าจะหมดแล้วแหละเหลือแค่นี้นะคะก็เอาเป็นดอกเล็กไปแล้วกัน นี่ความแตกต่างนะคะ อันนี้จะเป็นดอกเล็กอันนี้จะเป็นดอกกลางอันนี้จะเป็นดอกใหญ่แล้วก็จะมีดอกจัมโบ้นะคะราคาก็แตกต่างกันไปตามไซส์นะคะ มีดอกนะคะแล้วก็มีตุ๊กตานะคะเสร็จแล้วตัวนี้นะคะสีสันสดใสน่ากินมากเลยเหมือนขนมชั้น ตัวนี้จะเป็นหูพลาสติกนะคะหูพลาสติกหูตัวดีนั่นเองนะคะมีทั้งแบบขุ่นและแบบใสตัวนี้จะเป็นแบบขุ่นนะคะนี่ แบบขุ่นนะคะ ราคาเดียวกันนะทั้งแบบขุ่นและแบบใสนะคะราคาเดียวกันอันนี้จะเป็นแบบใสนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คู่ละ35 บาททุกคน ตัวนี้นะคะจะเป็นหูพลาสติกนะคะหูตัวดีนะคะหูตัวดีนะคะใครต้องการตัวนี้แจ้งมาได้เลยนะคะว่าหูตัวดีนะคะตัวนี้ อันนี้ย้ำนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วก็ เผื่อฟังไม่ทันนะคะก็ย้ำให้อีกทีว่าหูตัวนี้เป็นหูตัวดีนะคะจดไว้เลยนะใครอยากได้ตัวนี้ก็จดไว้นะคะว่าตัวนี้คือหูตัวดีนะคะทุกคน เพราะส่วนมาก ที่ดูช่องนี้ก็มีแต่ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยนะคะก็เลยต้องแบบว่า พูดช้าๆชัดๆนิดนึงนะคะนี่ มีหลากสีนะคะมีหลายสีมากๆเลยต้องการสีไหนก็ลองสอบถามกันได้นะคะโทรมากิ้งก้างมาสอบถามได้นะคะตัวนี้จะเป็นกระดุมนะคะกระดุมติดหูกระเป๋านะคะกระดุมหมุดเรียกกระดุมก็ได้เรียกหมุดก็ได้นะคะอันนี้จะเป็นถุงเล็กนะคะถุงละ50 บาทอันนี้คือเราแบ่งออกมาแล้วนะคะ นี่สำหรับใครที่ไม่ได้ไม่อยากใช้เยอะไม่อยากได้เยอะเนาะก็จะตัวนี้จะถุงละ50 บาทนี่1ถุงมี50ชุดนะคะตัวนี้นะแบ่งออกมาแล้วสำหรับใครที่อยากได้ถุงใหญ่มีเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้จะเป็น ตัวเมียนี้จะเป็นตัวผู้นะคะนี่2ถุงนี้ชุดหนึ่งนะคะ มีถุงละ 1,000 ชุดนะ นี่ถุงละ 1,000 นะคะ ชุดนี้นะคะชุดถุงใหญ่ นะคะกระดุมถุงใหญ่นะคะ ชุดละ500นะคะทุกคน ชุดละ500 บาทนะคะ 1,000 ชุดนะ คุ้มมากนะคะถ้าใครแบบว่าใช้เรื่อยๆแล้วก็ใช้เยอะๆใช้เรื่อยๆนะคะแนะนำให้สั่งถุงใหญ่ไปเลยนะ สั่งไปไว้เลยนะคะ คุ้มมากถุงใหญ่500 บาทมี 1,000 ชุดนะคะแต่ว่าถุงเล็กนะคะ ถุงเล็กถุงละ50 บาท1ถุงมี50ชุดนะคะชุดละ1 บาทนั่นเองนะคะมีตัวผู้ตัวเมียในชุดให้เรียบร้อยนะคะ จัดเป็นถุงเล็กถุงละ50อีกอย่างหนึ่งนะคะตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะคะแม่เหล็กสำหรับติดหูกระเป๋าเนาะอ๋อไม่ใช่พูดผิด แม่เหล็กสำหรับติดปากกระเป๋าตัวนี้นะคะชุดละ5 บาทไม่ใช่ทั้งถุงนะทุกคนตัวละนั่นเองนะ นี่ ชุดละก็คือแบบว่าจะมี4ชิ้นนี่ก็คือจะมีแม่เหล็ก นะคะ แล้วก็แผ่นรองแม่เหล็กตัวนี้นะคะแล้วก็ นี่จะเป็นตัวผู้ตัวนี้แล้วก็จะเป็นกระดุมนะคะนี่อย่างละ1ชิ้นก็จะได้เป็น1ชุด ชุดละ5บาท นะ ทุกคนเข้าใจไหมไม่งงเนาะ ชุดละ5บาทไม่ใช่ทั้งถุงนี้นะทั้งถุงนี้450ค่ะ นะคะ ถ้าอยากได้ยกชุดแบบนี้ยกกล่องแบบนี้เลยก็450บาทนะคะทั้งชุดนี้ ใครสนใจก็ลองทักกันมาดูนะคะ แล้วก็ขอแหวกข้างนิดนึง ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดครอบตอกนะคะถ้าทั้งชุดก็จะได้นี่3ชิ้นไปเลยนะคะทั้งชุดก็280บาทนะทุกคน นี่ทั้งชุดก็280นะคะก็จะมีเหล็กครอบตอกนะคะจานรองตอกนะคะแล้วก็จะมีตัวเจาะนะคะนี่หรือว่าแยกชิ้นต่างหากก็ได้นะคะใครจะเอาเฉพาะจานรองก็ได้ชิ้นละ50บาทจานรอง จะเอามาให้ดู อีกด้านหนึ่งเขาก็จะเป็นหลุมลงไปแบบนี้ อีกด้านหนึ่งเขาก็จะเรียบๆแล้วก็จะใช้ด้านนี้ในการรองตอกนั่นเองนะ นี่หรือว่าเราจะใช้ด้านนี้ก็ได้ เราก็จะหัวกระดุม ลงไปในนี้ แล้วเราก็ตอกนั่นเองนะคะตัวนี้จะเป็นตัวเจาะนะทุกคน ตัวเจาะนะคะตัวละ50บาท นะคะ ตัวเจาะตัวละ50บาทตัวเจาะขนาดเบอร์8นะทุกคน นี่ ตัวเจาะเบอร์8นะคะดูก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้จะเป็นเหล็กนะคะเหล็กครอบตอกนะคะ เหล็กจะเป็นแท่งแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นรูอยู่ตรงนี้นิดนึงเห็นไหมเขาก็ จะแบบว่าโค้งๆเว้าๆเข้าไปนิดนึง นี่เพื่อที่จะได้ครอบตอกหัวกระดุมนะคะจะได้สวยๆเนาะ เหล็กแท่งนี้ก็180บาทนะคะขนาด13มิลนะคะเบอร์13นั่นเอง นี่ครอบตอกกระดุมเบอร์13นะคะเบอร์ใหญ่นะคะครอบตอกเบอร์เล็กก็ได้เหมือนกันนะถ้าเล็กกว่านี้เราครอบตอกก็ได้8มิลได้เหมือนกันนะคะใช้ได้ทั้ง2เบอร์นะคะทั้ง13มิลและ8มิลนะคะกระดุมเราก็มีทั้ง2เบอร์นะคะกระดุมมีทั้ง13และ8นะคะเดี๋ยวจะเอาให้ดู8มิลลืมออกมา นี่ ตัวนี้จะเป็นกระดุม8มิลนะคะกระดุมเล็กนั่นเองนะคะจะมีกระดุมเล็กกับกระดุมใหญ่นะ กระดุมเล็กกับกระดุมใหญ่ ตัวนี้จะเป็นกระดุมเล็กนะคะ ถุงละ50 บาทเหมือนกันนะคะ แต่ใน1ถุงมี100ชุดนะ ตัวนี้จะเป็นกระดุมเล็กนะคะ จะได้เยอะกว่ากระดุมใหญ่อยู่นะ นี่50 บาทเหมือนกัน แต่ว่าใน1ถุงมี100ชุดเนาะ ตัวนี้นะคะ ตัวเล็กนะ เป็นไซส์เล็ก แต่ถ้าถุงใหญ่นะคะ ถุงละ50เหมือนกัน 1ถุงมี50ชุดนั่นเองนะคะ ไม่งงเนาะสำหรับครอบตอกนะคะ เหล็กครอบตอกตัวละ180นะคะ จานรอง50 บาทนะคะ ตัวเจาะ50 บาทนะคะ ถ้าเอาทั้งเซตนี้ก็280 บาทนั่นเองนะคะ ใครสนใจก็ลองทักกันมาดูนะคะ ในแต่ละอย่างแต่ละชิ้นเนาะ ต่อมาก็จะมาดูหูกระเป๋านะคะสำหรับใครที่รอคอยหูกระเป๋าอยู่นะคะ เห็นคลิปนี้แล้วก็รีบทักมากันได้เลยนะคะ ขอย้ำช่องทางการติดต่อสั่งซื้อให้อีกทีนะคะ เบอร์โทร 0930532316 นะคะ ใครสนใจลองติดต่อมาได้ โทรมาได้ แอดไลน์มาก็ได้นะคะ นี่ หูบัวนะคะ เอ้ยไม่ใช่ หูแฟชั่น ตอนแรกเราสั่งเป็นหูบัวไปนะคะ แต่ได้เป็นหูแฟชั่นมานะคะ หูแฟชั่นขนาด 60 เซนนะคะ ก็จะมีสีดำ สีน้ำตาลนะคะ สีหวายนะคะ สีขาว สีชมพูอ่อนนะคะ สีม่วงอ่อน สีบานเย็น แล้วก็สีฟ้ากลางนั่นเองนะ ฟ้าอ่อนนะคะ ฟ้าอ่อน อันนี้จะเป็นขนาด 60 เซนนะคะ อันนี้จะเป็นขนาด 50 เซนนะคะ 50 เซนมารอบนี้ก็จะมีเป็นโทนสีทึบนะคะ เพราะว่าโทนสีหวานเรายังเหลืออยู่นะคะ พวกสีชมพู สีม่วง สี เขียวเข้ม เขียวตอง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีส้มอะไรอย่างนี้ ยังมีอยู่นะคะ มารอบนี้ก็จะเป็นสีครีมนะคะ สีน้ำตาลแดงนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะ สีขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ สีแทน ตัวนี้เรียกสีแทนนะทุกคน สีแทนนะคะ สีเทานะคะ สีหวาย ตัวนี้จะเป็นสีหวายนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นหูบัว50 เซนนะ หูบัว50 เซนคู่ละ70 บาทค่ะ หูบัว50 เซน70นะ หูบัว60เอ้ย หูแฟชั่น60 เซนนะคะ80 บาท80นะคะ70นะคะ ตัวนี้นะคะ65 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นหูบัว อันนี้หูบัว50 เซนนะคะ หูบัว50 เซน65 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นสีหวายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีครีม สีม่วง สีเหลือง สีฟ้า สีต่างๆ มีมากมายนะคะ มีหลากหลายสีนะคะ นี่ อันนี้มา2 โหลนะคะ วันนี้นะคะ หูบัว นี่ สีแดง สีขาวก็มี สีดำนะคะ สีน้ำตาลก็มีนะคะ ตัวนี้จะเป็น50 เซนนะ40 เซนก็มีนะคะ40 เซนก็จะเป็นหูสั้นแบบนี้นะคะสะพายไม่ได้นะคะสำหรับถือสำหรับหิ้วนะคะ นี่ความแตกต่าง40 เซนกับ50 เซน
เฉลียงนี่คืออะไร
นี่
ไม่เท่
นะคะ หูบัวนะคะ 40 เซนก็จะมีสีตามนี้เลยนะคะ ใครสนใจก็ลองทักกันมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมาอัปเดต ตัวไหนให้ดูก็ลองกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ